คิวเซน่าค่ะคิวเซน่า
Go Ivy, go Selena.
คิดว่าเซน่าทำหล่นไหมเซน่าทำหล่นแน่นอน
One.
ร้านนี้ใครมา Chinatown ก็คือจะเห็นคนยืนรอต่อแถวกันตลอดเลยเนี่ยเนาะเนี่ยขนมเนี่ยเหมือนขนมไข่เราเคยลองเนาะไม่ได้อร่อยมากมายรสชาติก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่คนยืนรอต่อแถวเยอะตลอด เป็นร้านของคนไทยค่ะดิ้งแก้วละแปดดอลแปดจุดห้าดอลลาร์เอได้น้ำลำไยดูเขาให้ลำไยเยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้เราก็มีกิจกรรมที่จะพาทุกคนไปดูกันอีกแล้วเนาะก็คือวันนี้ ทางโรงเรียนของเซเลน่าที่โรงเรียน Flinders Public School เนาะก็คือเขามีกิจกรรมให้เด็กทำกันอีกแล้วก็คือ
วันพรุ่งนี้เป็นงานวันไม่ใช่วันไม่ใช่วันนี้ที่เขาจัดขึ้นนะเนาะเขาเรียกว่าอ่า Sports Festival ซึ่งเขามีกิจกรรมให้เด็กทำก็คือให้เด็กไปเล่นเกมเนาะแต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมพวกนี้ก็คือเราต้องเสียเงินออนไลน์เราไม่ไม่แน่ใจว่าเสียเท่าไหร่เพราะคุณสามีเสียไปแล้ว แล้วเขาก็งานเขาจัดขึ้นตอนเก้าโมงครึ่งก็คือเราไปส่งเซน่าประมาณแปดโมงเกือบเก้าโมงเราก็จะไปนั่งรอในรถแล้วหลังพอถึงเวลาของการที่เด็กๆเล่นเกมก็คือเราก็ค่อยเข้าไปเนาะซึ่งที่โรงเรียน Flinders Public School เขามีกิจกรรมให้เด็กๆทำตลอดเลย ซึ่งเป็นเป็นอะไรที่ดีเนาะก็คือเราชอบมากโรงเรียนนี้คือแบบมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำแล้วก็ให้ผู้ปกครองได้ไปดูตลอดเลย ซึ่งมันก็ดีมากเราได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆได้เห็นห้องได้เห็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะก็คือไปค่ะวันนี้เราก็จะพาออกไปเดินทางไปดูเด็กเล่นเกมกันที่ชฮาบ้าค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณตรงบริเวณหอประชุมเนาะตรงที่เขาจัดกิจกรรม Sport Festival ให้เด็กๆในวันนี้เนาะซึ่ง Sport Festival ที่เขาจัดให้เด็กๆทำก็คือมีหลายกิจกรรมมาก กิจกรรมแรกของเซนาก็คือการถือไข่ไข่ปลอมค่ะใส่ช้อนถือแล้วไม่ให้หล่นถือไปถือกลับอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็คือเกมแรกที่เขาเล่น ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเกมเนาะมันไม่ใช่กีฬาแต่ก็เกมกีฬาผสมกันหรือเปล่าเนาะเราก็คิดว่าอย่างนั้น ตรงนี้ก็คือเป็นเกมแรกของเขาเนาะเกมที่สองต่อไปก็คงน่าจะเป็นหอประชุมฝั่งข้างหน้า หลังจากเล่นตัวที่หนึ่งเสร็จก็จะไปเล่นตัวที่สองกันเนาะเขาจะทำจุดๆไว้แต่ละจุดให้เด็กๆเล่นเนาะที่จุดแรกของเซนามีจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ จุดตรงนู้น มีหลายจุดให้เด็กๆเล่นมาก ไปดูจุดที่สองว่าเขาจะให้เด็กๆเล่นเกมอะไรกันเนาะจุดนี้เป็นจุดที่สองก็คือการกระโดดเชือกเนาะแล้วก็เล่นฮูลาฮูป นี่เป็นจุดที่สาม
Good job.
เซนายืนอยู่ตรงนี้
Little movements. Ready, go, little one. Go, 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 go. And sit down. To R P, that was really good job. We worked together as a team, well done. If you've got a drink bottle, can you make sure you don't walk on the parachute? Because that's how we rip it. Go around, grab your drink bottle, let's go.
จุดที่สามเสร็จแล้วไปต่อกันที่จุดที่สี่ค่ะ ก่อนไปก็จะต้องมาเอาขวดน้ำกันก่อนเนาะ จุดที่สี่ก็อยู่ตรงนี้เอง จุดที่สี่เสร็จก็มาต่อกันที่จุดที่ห้าอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันนี่เลย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ห้าที่ มีเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะก็คือเขาให้เด็กๆเล่นเครื่องเล่นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ห้าค่ะ แล้วก็เด็กๆก็มาต่อกันที่จุดนี้ จุดที่หกค่ะ ไปค่ะ ตามเด็กๆไปอันที่เจ็ดนะ
This one's there scratching his nuts. Bloody hell.
Look Sena, look Sena, don't know how to do look Sena.
Go, E Y. Skip, man.
Wait till they're at the hoops. You gotta stand in line, Charlie. Wait till they get to the hoops and go. Go, Selena. Go. Go, Riley. Good job. All right, guys. Go. Go, Ollie. Go, Ollie.
Whoa, whoa,
Good job. All right. Go, guys. Yep. Good job. All right. You ready, Isai? You ready, Jet? Let's go. Let's go. Zigzag, zigzag. Did you find it when you went? This? Beautiful. Oh, wow. Very impressed, you two. Very impressed. All right, blue team, I think your tunnel needs to be a bit wider. Are you ready?
Yeah.
That's terrible. Are you ready?
Yeah.
Oh, thank goodness. But steady?
Yeah.
Go! When your teams all have a turn, you sit down. Right? You are. Now, your team, I think, can
หลังจากเล่น Sport Carnival เสร็จก็ได้เวลาที่เขาให้เด็กๆมาพักทานข้าวเที่ยงเนาะซึ่งเราไปซื้อซอสซิโลมาให้เด็กหญิงเซเรนาค่ะ หลังจากนั้นเขาก็รอให้ ring bell ถ้าใครต้องการเอาเด็กๆกลับบ้านด้วยก็ต้องไปบอกคุณครูเนาะเราก็สามารถเอาเด็กกลับบ้านก่อนเวลาเลิกได้ค่ะ หลายชั่วโมงต่อมาพวกเราก็ออกเดินทางกันอีกแล้วเนาะวันนี้จะพาไปตลาดนัดที่ Chinatown ที่ Sydney ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในตลาดนัดแล้วเนาะไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เราไม่เคยมาตลาดนัด Chinatown นะตลาดนัด Chinatown จะมีทุกวันศุกร์ตอนเย็นเนาะซึ่งตลาดเออ Chinatown เราเคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยมาตลาดนัดสักทีวันนี้ก็คือวันแรกของเราเลย ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้คนเยอะมากเดินเบียดเสียดกันเลยเนี่ยร้านร้านขายของในตลาดนัดก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะมีให้เลือกหลาอาหารหลายเชื้อชาติเลยค่ะ ไปไปดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง เป็นร้านของคนไทยค่ะ drink แก้วละแปดดอลแปดจุดห้าดอลลาร์ มีเครื่องดื่มให้เยอะเลย น้ำลำไยโอเลี้ยงเฉาก๊วยก็มี เอได้น้ำลำไยดูเขาให้ลำไยเยอะมาก
Which one you want?
เดินไปเดินมาก็มาเจอค่ะร้านนี้เซน่าอยากกินตั้งนานแล้วแทงการูติน ไอที่ว่าขนมชุบน้ำตาลเนาะเซน่าอยากกินมานานมาก
How much?
ว้าวเชียร์ไม่ใช่ใช่แกหาเจอเลยไหมใช่ไหมสิ
She wanted grapes.
ใช่แกใช่สิ How is it? อร่อยไหม Always keep asking say I just mm, you like it? เออเซน่าชอบเขาบอก โอ้ร้านนี้น่ากินใครมา Chinatown ก็คือจะเห็นคนยืนรอต่อแถวกันตลอดเลยเนี่ยเนาะเนี่ยขนมเนี่ยเหมือนขนมไข่เราเคยลองแล้วไม่ได้อร่อยมากมายรสชาติก็ไม่ได้เยอะมากมายแต่คนยืนรอต่อแถวเยอะตลอด เซนาซื้อเทียนราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์ โอเค ร้านนี้เป็นร้านขายขนมขนมของคนไทยเนาะมะม่วงเปรี้ยวใช่ไหมคะเนี่ย
อ่ะใช่ครับ
ใช่ไหม
เปรี้ยวหรือว่ามัน
You getting some?
Yes.
เปรี้ยวครับ
นี่ค่ะมะม่วงเปรี้ยว ราคาสิบห้าเท่าไหร่นะ
สิบสามครับ
สิบสามดอลค่ะ
Yep.
เอามาเถอะ
Twenty. Yeah, new one. Put that back.
ว้าเซน่าอยากได้ชุดนี้เอาไว้ใส่เวลาหลังจากเขาไปเรียนว่ายน้ำแล้วก็สวมเลยอะน้อยน่ารักมาก ราคาแค่ยี่สิบดอลลาร์เอง ราคาดีมาก
Say, look. Look how it folds up. Give the man the money. Thank you.
Show me นี่ค่ะ มันอยู่ในกระเป๋านี่เลยน่ารักเดินไปเดินมาแล้วก็มาเจอร้านนี้ค่ะทุกคนค่ะที่มันเป็นเหมือนนะ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอะไรนะ กุ้งถังอะไรพวกนั้นน่ะเนาะแต่ว่าคนมันเยอะมาก ไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย The Boiling Crab สรุปแล้ว เราไม่ได้กินร้านนี้เนาะเพราะว่าคนยืนรอต่อแถวเยอะเกินไป
สรุปแล้วพวกเราก็มาทานอาหารกันที่ร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทยที่ไทยทาวน์เนาะซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้ว <laughs> เรายังไม่ได้ทานข้าวกันเลย ร้านมีชื่อว่าณบางกอก นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารมีให้เลือกเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะทานอะไรกันดีเนาะเยอะเยอะเหมือนอยู่ร้านอาหารไทยในเมืองไทยเราเลยอะ่ะอู้ตำถาดก็มีค่ะ แต่เราคิดว่าเราจะกินปลากระพงลุยสวนค่ะ พาไปดูข้างบนว่ามันเป็นอะไรเนาะเราไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรมันชอบเป็นเป็นห้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาหารที่เราทานอยู่ข้างล่างตรงนี้ เราขึ้นมาดูเด็กๆทานข้าวเสร็จเขาก็ขึ้นมาข้างบนนี้ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเกม เรนะ ลูก library bag เดี๋ยวนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ข้างหน้าที่โรงเรียนสอนว่ายน้ำของเด็กหญิงเซเลน่าแล้วเนาะนี่ก็คือ ไอ้ ผ้าที่เรามาเนาะที่เราซื้อมาจากตลาดนัดที่ Chinatown ที่ Sydney เนาะ มามาแกะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะที่เรามาก็คือว่า อ่าเซเลน่าจะเอามาใส่หลังจาก ว่ายน้ำเสร็จเนาะเป็นผ้าคลุมตัวเหมือนผ้าขนหนูอะค่ะมันซึ่งมันข้างในมันน่ารักมาก ทุกคนก็จะน่าจะเห็นในที่ตลาดนัดที่เอาให้ดูแล้วเนาะมามาเปิดดูกันเปิดเลยค่ะ open เปิด เย้ ออกมาจะเป็นยังไง ซึ่งเซนา happy มาก พอเจอแล้วหน้ายิ้มบานเลย นี่ค่ะ ออกมาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันจะเป็นหัวเนาะนี่ เดี๋ยวเซนาเปิดซิปให้ดู How you open สรุปแล้วไม่ใช่อย่างที่เราคิดค่ะเซนาเขาคิดว่าเป็นผ้าคลุม เวลาไปเรียนว่ายน้ำเราก็จะคลุมเข้าคอได้ที่ไหนได้ มันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นผ้าห่ม ไปค่ะ ได้เวลาไปเรียนว่ายน้ำแล้ว